สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามมืดพี่น้อง คืนวันที่ 10 กันยายน 2567 พี่สาวบ่าวเฒ่ามา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝนยังตกอยู่วะ
ตก
เสียงฝนยังตกอยู่พี่น้อง
ฝนตก
ฝนตก ยังไม่หยุดพี่น้อง ตกตั้งแต่ค่ำ
ไปเอาถุงไปนั่ง
บ่ <laughs> อุ้ย
เปียกหมด
มื้อนี้พี่น้อง เกลี้ยงมินลิน แตนมินลิน ฝุ่นกับบ่มีนะครับ
ใบเท้า
วันนี้วันพระพี่น้อง ขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัย เดี๋ยวคุยกับพี่สาวกันนะครับ จังจะจุดธูปขอโชคเพิ่น มื้อนี้วันพระดีเนาะ
แม่น
วันนี้วันพระ เมื่อเช้ามาฮอดจักโมงก็
อันสิแปด อัน 3 โมงนี่ล่ะ
บ่าย 3 โมงพี่น้อง
เพราะว่าออกจากฝุ่น 7 โมง มาส่งน้องไข่มุกนำ
เอาน้องไข่มุกมาโรงเรียนบ่
มานำกันกับรถอันทางทุกพอไข่มุก
อ๋อ พ่อ
น้องปุ๋ยก็มา
น้องปุ๋ยก็มาวะ
เออ พากันมาซื้อน้ำกินค่ะ
<laughs> ลูกเขยกับลูกสาวเพิ่นมาส่ง อำเภอสว่าง หลานเพิ่นก็เรียนอยู่สว่าง
เออ
แต่ว่าเพิ่นน่ะไปอยู่กับลูกสาวลูกเขยอยู่เจริญศิลป์ บ้านหยังก็เถอะ
ฮะ
บ้านหยังก็
บ้านเรา
บ้านเรา บ้าน
ตำบลบ้านเรา
ตำบลบ้านเรา อยู่ตำบลเลย
เออ
เออ
สามผู้ใหญ่บ้าน
เออ โอ้ เอานั่งคุยกันก่อนพี่น้อง พอดีพี่สาวมา เออ มื้อนี้เพิ่นกะมาทำความสะอาด ตังมาคุยกัน พี่สาวตังมาคุยกัน จักคนก็ สามใบเถาบ่
สามใบเถา สามใบเถามาทัก มื้อนี้ โอ้ย ม่วน
วังแลงพี่น้องก็เลยบ่ได้ซื้อกับข้าวมาหยังดอก เพราะว่าเลยให้เงินพี่สาวเพิ่นไปย่างคลองถม สามใบเถาเพิ่นไป ให้เพิ่นไปเรียกซื้อเอา เพิ่นมักหยังให้เพิ่นไปซื้อเอา เออ
เอื้อยกินแบบเอาปลาเผา
ได้ปลาเผามากินบ่ เออ
ไม่ลงได้ต้มมัน ต้มเป็นหยัง แฮมปาก แฮมปากงัว
เอา เคยเห็นไอ้ญาติพี่อ้ายเพิ่นมาบ่
เขาเจ้ามาส่ง
อ๋อ เขาเจ้าหลบฝน
เออ
โอ้ ฝนตกแฮงเนาะ
เออ อันซุมหนึ่งมันฉีดยาสามคน
อ๋อ ซุมหนึ่งมาฉีดยา
เออ
ฝนตกแห้งๆ น่ะ
เออ อันสองคนหนึ่งอันน้องไผ่ พ่อลุงว่ากับอันน้องชายเฮา
มาบ่
เจ้ามาตัดอันไม้อยู่บ้านจำปา
อ๋อ
เจ้าเลยมาหลบฝน
อาจจะเลยว่ามาหลบฝน
เออ
ได้ปลาเผา
เออ ได้ปลาเผา
เออ จังว่าพี่น้องบ่ได้ไปบ้านพี่สาวเพิ่นได้กินเร็ว เพราะว่าพี่สาวเพิ่นได้กินแต่หัวค่ำ เออ เพิ่นก็เลยให้เพิ่นไปซื้อ เพิ่นได้กินยา บ่าวเฒ่าจะกินเด็กแน่ <laughs> ยายยงก็ได้ปลาว่าซั่น
เออ เออ ปลาเผาร้านเดียวกันล่ะ
ได้ปลาเผา
เออ เอื้อยอยากปลาเผาแต่นะ
กินปลาเผาเลยจังบ่
มันจังบ่ บ่มัน
จังบ่มัน อันนี้พี่สาวก็เป็นเบาหวานเหมือนกันพี่น้อง
เป็น 20 ปีแล้ว
อ้วนมามารอบนี้อ้วนอยู่ดิเนาะ เต็มจือลืออยู่
โอ้ย ข้อเอ็น
ข้อบ่มีเลย ฝันแม่นๆ ได้งวดนี้ <laughs> จะฝันแม่นบ่ มาหยังก่อมาเที่ยวนี้
อันมา อันทำความสะอาดแล้วก็มาใส่บุญข้าวสาก
เป็นบุญข้าวสากพี่น้อง
เออ บุญข้าวสากวันที่ 17
วันที่ 17 เออ ทางอีสานเขาเอิ้นว่าบุญข้าวสากพี่น้อง แม่นบ่ เอิ้นว่าบุญข้าวสาก
แม่น บุญเพิ่นเขาประดับดินวันก่อนน่ะ
เขาประดับดินผ่านมาแล้ว เออ อันนี้เป็นบุญข้าวสากพี่น้อง
บุญข้าวสากบ้านเฮา
วันที่ 17 เออ เพิ่นก็จะมาเฮ็ดบุญข้าวสาก มาเอาบุญ
ยามแลงใหญ่พวกใหญ่ก็สิไปบ้านหนองหลวง เออ ไปซื้อของเตรียมข้าวสาก
ซื้อของมาเตรียม เอ้ย อีกหลายมื้ออยู่
โอ้ย อีกตั้งหลาย
<laughs> อีกตั้งหลายมื้ออยู่ท่านผู้ชม เอานะพี่น้องเนาะ คืนนี้บ่าวเฒ่าจะลงนะครับ ชุดบน สูตรบนอย่างเดียวของบ่าวเฒ่าได้อพี่น้องเด้อ เอฟซีถามกันเข้ามาหลายนะครับ ก็เลยนั่งคุยกับพี่สาวก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขเด่นถือว่าแม่นอยู่นะครับ ให้เด่น 0 กับ 1 มา 0 พี่น้อง จับให้ 40 50 60 บ่ได้จับให้ ไปจับให้ 90 <laughs> ปลาเผา ปลาเผา เอา กินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
เออ
มื้อนี้กินข้าวเจ้าทั้งสี่คน
บ่ ไอ้นั่นเลยได้กินข้าวเจ้าได้เด้อ ผมจะ พอบ่าวเฒ่าซื้อมาไว้ให้เพิ่น 10 กิโลพี่น้อง ซื้อมาให้
แม่ขโมยว่า แม่เจ้าเคยกินข้าวเจ้า กินข้าวเจ้าเด้อ น้ำตาลต้องมาเกิน
แม่น เพราะว่า
กินข้าวเจ้าตลอดทุกคน
แม่น กิน บอกผม เพราะว่า
อันพ่อไข่มุกกันใส่ข้าวเจ้าครึ่งหนึ่ง ใส่ข้าวเหนียวครึ่งหนึ่ง
นี่ พี่น้อง เบิ่ง ตันจือลือมารอบนี้ <laughs> อ้วน เออ แต่ว่าอย่ายามฮ้อนยามหยังอย่าไปเสียหญ้า บ่ต้อง แต่มื้ออื่นถูอันนี้อยู่ ถูหน้าบ้านนะ
ฮะ
รถอย่าไปนั่นเด้อ บ่ต้อง
มื้ออื่นอย่าสิเฮ็ดอีก
ถูนี่ซื้อถูแต่พื้น
เออ
เออ
มันยายงก็สิมาหูอันขี้ไคน้ำอีหยังอยู่
เออ
เออ
พอได้มาไอ้
สิ่งเส้นเนี่ยก็สิทันได้แล้ว
เออ ค่อยเฮ็ดไปนั่นล่ะ
เออ
พอได้ออกกำลังกายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมากับเกลี้ยงลิ้นๆ พี่น้องพุ้นน่ะ ฝุ่นเฮียนสะอาดสะอาดพี่น้อง ในครัวในหยัง
มางวดนี้อัน เออ หกกว่าทุกเทื่อ เพราะว่า 2 เดือน 10 มื้อเด้เองน่ะ
ฝุ่นหลายแม่นบ่
เออ
ใยแมงมุมหลาย
จำ ขา พากันขาใยแมงมุม
แมงมุมหลายพี่น้อง ใยแมงมุมหลาย นี่ ตอนนี้เพิ่นมาเฮ็ดกะ โอ้ พุ้นน่ะ เพดงเพดานเกลี้ยง
อันมาหันซื้ออันมื้อนี้จังเฮ็ดดี
อันใด
มันจังกวาดดีจัง
ไม้กวาดยักษ์ใหญ่เห็นบ่ เออ นั่นล่ะ
พอดีเฮ็ดที่ทำละเอียดจะไปกวาด
เออ ไปกวาด
พอดี
เพราะว่าบ้านพี่สาวก็อยู่หลังพุ้นพี่น้อง นะฮะ เพิ่นก็จะไปเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่น เอา เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ สูตรนะครับ ชุดบน งวดที่แล้วของบ่าวเฒ่าพี่น้อง เด่น 0 นะพี่น้อง 0 กับ 1 เด่นที่ 0 เห็นไหมครับ บ่าวเฒ่าเน้นให้ 0 เลขติด 4 5 9 เลขติดบ่เข้าท่านผู้ชม จับคู่ไม่เข้า มาแต่เลขเด่น เอฟซีเพิ่นก็รอเพิ่นก็ถามครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ อ้าว ลงให้เลยพี่น้อง เอฟซีเพิ่นก็รอก็ถาม งวดนี้พี่น้องเด่นบนเด่น 8 กับ 9 เน้นที่ 9 เด้อพี่น้องเด้อ เลขติด 3 4 5 นะครับ หลัก 8 คือ 83 84 85 นะครับ หลัก 9 93 94 95 กลับตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวด้วย แต่ว่าถ้ามักตรงๆ ก็คือตรงๆ แล้วผม กลับด้วยกันพี่น้อง กันกลับตัว เน้นที่หลัก 9 นะครับ 93 94 95 พี่น้อง เน้นที่หลัก 9 ผู้ใดมักตัวรองกับ 83 84 85 ชุดบน ชุดบนอย่างเดียวของบ่าวเฒ่านะครับ เลขเด่นเดินดีพี่น้อง เลขเด่นนี่นะ ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ จับใส่เลย 8 กับ 9 งวดนี่ แต่ว่าตามสูตรนี้ได้เด่น 9 พี่น้อง ทั้ง 9 บน 9 ล่างนะครับ ตามสูตรได้เด่น 9 นะครับ บางเซียนเพิ่นอาจจะว่า 9 บ่มา แต่ว่าของบ่าวเฒ่าเด่น 9 นะครับ อันนี้งวดที่แล้วนะครับ เด่น 0 กับ 1 0 มานะครับ ชุดบนเด่น 8 กับ 9 นะครับ 8 ก็ถือว่าเด่นอยู่ที่พี่น้องนะครับ แต่ว่า 9 นี่จะเด่นกว่านะครับ หลัก 8 83 84 85 นะครับ หลัก 9 93 94 95 ฝนก็ยังตก ตกบ่อยู่เจริญศิลป์นะ
ตกซุมื้อ
ตกซุมื้อบ่
บ่ตกกลางคืนก็ตกค่อนจะแจ้ง
เออ
ทุกวันก็ตกยามมื้อแลง
วันก็ตกบ่ ฝนตกดีพี่น้องทางเจริญศิลป์
ตกดี เออ น้ำท่วมสี่ห้าเทื่อเนาะ น้ำท่วม ถ้าอยู่มันเป็นน้ำไหลผ่านนะ
น้ำไหลผ่านมันบ่ได้แช่บ่
มันบ่ได้แช่
ถ้าแช่นี่เขาตาย
โอ้ เขาแช่บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
เออ ถามว่างูว่างามอยู่แม่ว่าซั่น
เออ
มันผ่าน น้ำไหลผ่านนะ
เออ เอามื้ออื่น มื้ออื่นอยากหยังละมื้ออื่น อยากหยังละมื้ออื่น หมู ผมสั่งอันนี้ไว้มาให้อยู่เด้ ปลาหมึก ปลาหมึกกินได้อยู่บ่ หมึกแห้ง
ได้ ที่บุญเดือนก็กิน
กินได้อยู่บ่ แต่บ่เค็มดอก รสจืดพี่น้อง สั่งปลาหมึก ไส้กรอกก็สั่งมาให้เด้ ไส้กรอกก็สั่งมาให้
ไส้กรอกเนื้อบ่
ไส้กรอกหมู แต่บ่มันดอก
แต่ว่าสิสับๆ ก่อนจั่งย่างนะ
บ่มัน
เอาอันนี้สับๆ
เออ นะครับท่านผู้ชม
มาหลายมื้อแล้ว 10 มื้อนะ
<laughs> 10 มื้อมาโดน
เออ
เออ
พอดี
ที่แรกเพิ่นว่าจะมาวันที่ใกล้ๆ 15 หรือ 16 ก็
เออ ว่าจะวันที่ 4
เออ แล้วว่าจะวันที่ 14 เออ บ่าวเฒ่าเลยว่า โอ้ย ที่จะมาจ่อให้มาแล้วก็กลับสนอก เออ แล้วว่าให้มาไอ้วันที่ 10 ซะ ให้มาได้หลายมื้อ
อันเนี้ยคือว่า เมียเป็นพุ่นก็มามื้อตลาดนัดพุ่นว่าซั่น
เออ
เออ รถเพิ่นเตี้ยๆ ค่อยเพิ่นพาคนมางาน มาตลาดนัด
เออ
เออ โทรไปหากันดี โดดอยู่นำกันโดนๆ แล้วว่าซั่น ใหญ่โทรมา เออ ใหญ่โทรมาเลย
เพราะว่าพี่สาวเพิ่นจะโทรมาตลอดพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่า พี่บ่าวเฒ่าก็ลางมื้อก็ได้รับ ก็แต่ว่าก็บอกพี่สาวอยู่ ถ้ายามมื้อแลงนี่คันติดเฮ็ดงานบ่ได้รับ เออ แต่ว่าคุยกันซุมื้อ
เออ เออ อยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยายโทรเป็น ยายโทรมาหายายโทรซุมื้อ
โทรไปหาพี่สาวบ้านข้างๆ นะ
เออ เออ โทรศัพท์มือมาแฟน
กินยาแล้วบ่
กินมาแล้ว
ต้องกินก่อนนอนอีกบ่บัดนี้
กินละ
กินก่อนนอนอีกอยู่บ่
กินแล้ว
เอาพี่น้องแคปหน้าจออีกเด้อนะครับผม นะครับ ชุดบนอย่างเดียวของบ่าวเฒ่านะพี่น้องเนาะ นี่ครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ เอฟซีก็ถามมานะครับ เด่นบน วิ่งบน 8 กับ 9 เด่นที่ 9 ที่พี่น้องเด้อ แต่ว่า 8 กะเด่น ถ้าผู้ใดมักหลัก 8 นี่ครับพี่น้อง 83 84 85 นะครับ แต่ว่าตามสูตรบ่าวเฒ่าเด่น 9 93 94 95 นะครับ กะกันกับตัวไว้นำแน่นะครับ หรือผู้ใดอยากจะติดล่างไว้ หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ 93 ก็ตรงเลขฝันบ่าวเฒ่า 95 ก็ตรงนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับผม งวดที่ผ่านมา มาแต่เด่นนะครับ เด่น 0 จับให้ 40 50 เสียดายนะพี่น้องเนาะ เลขติดบ่มี 6 นะครับ จับคู่เลยบ่เข้านะครับ มาแต่เลขเด่น งวดนี้ก็มั่นใจอยู่เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ ให้พี่สาวนอนฝันดีๆ <laughs> ฝันบ่แม่นหลายงวดเลยเด้อพี่น้อง <laughs> มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม นะ ตั้งถ่าเบิ่งเพิ่นจะฝันดีบ่ มื้อเช้านี่ หว่างเที่ยงนี่แซ่บบ่ สั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้
แซ่บบ่
สั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้พี่น้อง สั่งก๋วยเตี๋ยว
กับต้ม
กับต้ม ต้มกินนำบ่
กิน พอดีพอลุงยศก็มากินเที่ยงนำกัน
มากินข้าวเที่ยงอยู่พี่
เออ กินนำกัน
มื้อนี้สั่งไว้ให้ละ มื้อนี้มิดมายายยงบ่
มา
ยายลมเพิ่นอยู่นา
ยายลมไปนา
ไปนา
อยู่สองเฒ่า
อยู่สองเฒ่า นั่นล่ะ
เพราะว่าเฒ่านั้นเพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้ว เพิ่นขายแล้ว
นมน่ะ ผมซื้อมาให้ นมจืดอยู่ในตู้ พี่น้อง
เขาก็กินแล้ว
กินโลด คันหมดจะซื้อมาให้
เออ เรียกก็กินกล่องหนึ่ง
ธรรมดาบ่าวเฒ่าจะพี่น้องจะติดขนมปังไว้เด้ แต่เห็นขนมกินไปแล้ว <laughs> หนึ่ง อันนั้นก็กินได้เด้อ เพราะมีนะ
อันสองเฒ่า
สองเฒ่า เออ กินโลด อันนั้นก็มีอยู่อีกอันหนึ่งนะ บ่หวานอันนั้นนะ
บัดนี้แม่ยายยงว่า อันนี้เฒ่ายุ่นมันนมหยัง
<laughs>
กินได้บ่
กินได้หมดล่ะ
ท่าน
เออ
เพิ่นว่า โอ้ย แต่กินได้บ่ได้เนาะ ข้อยก็บ่ฮู้ อย่าได้ว่าจังซี่
กินได้หมด กินในไอ้ของกิน เออ เปิด แต่ว่านมซื้อแต่นมจืดมาไว้ให้ เห็นแพ็คใหญ่บ่
ฮะ
แพ็คใหญ่อีกแพ็คหนึ่ง เห็น แกะแช่ไว้ เออ
เห็น
กินโลด เดี๋ยวหมดเดี๋ยวซื้อมาไว้ให้พี่น้อง จะมาบอกเพิ่นมาไว้งวดนี่ <laughs> เอา ฝนก็ยังตกอยู่ ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่านะครับ คืนนี้จะจุดธูปพี่น้องนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะครับ พี่สาวก็มาแล้ว จะฝันดีบ่นะพี่น้องเนาะ เอา จะพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีนะครับ